ห้องนี้ห้องขวา โอ้ยอยู่ชั้นสี่
มาดิโดนเลย
ไม่ใช่ชั้นสาม ไม่มี
หายไปแล้วโอ้มัน โอ้โหไปกลาง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มันไล่ผมไม่เหี้ย
อ่ะไปดิพี่พี่พี่ช่วย
พัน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 
โอ้ทุกเม็ด
เนี่ยได้ไหม
เต้โฟ
พันแตก
กูหนีกูหนีแล้ว
ไม่ได้
ยังไม่ถึงแมสเลย วิ่งโคตรไวเลยมาก
ไปมาแล้วมาแล้วเฮ้ยมีใครดูเลยเฮีย
โอ้
แล้วใครบอกจะดูว่าโอ้กูงงว่ะ
กูตาย โลบักสวย
ใครใครยังรอดอยู่ชั้นสามเจอกัน
ตรงมดตรงมดตรงมดไอ้เหี้ย
ไอ้เทปมันไป โอ้โหสิบตัวเทปหนีเหอะ
ฮะแตก
สวยสวยสวย
พวกใครอ่ะ
อยู่แต่ไม่งัดอยู่ตรงนี้เลย
RGB อยู่ไหนวะ
พี่อยู่พี่ ไอพี่อยู่ตึกเชื่อมโฟ
ไม่พวกอะไรแจม
ดูละพี่
แต่มาสื่อถูกไหมเลยแต่
แล้วมันมามาจากไหนอ่ะ
เติมมา RGB แตก
เติมมา
แตกหนึ่งแตก RGB แตกโฟสวยสวยได้ปะ
ได้ได้ไปแล้ว แวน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 
แตก หลังเข้าหลังเข้าเอาละเอาละหนึ่งสองสามพกพกพก
เก็บมาหน่อยเก็บมาหน่อย
พกแตกน้อง พกแตกน้อง
ไม่ยิงกับใครไม่รู้
แวนแวน
ชั้นเลยชั้นเลยชั้นเลย
สี่สี่แวนชั้นสี่
โอ้ไม่ถึงเอ้ยถึงถึงถึงมาดิ
เต็มเลยเต็มเลย
มาดิสวนแล้วสวนดิสวนดิสวนดิ
ส่วนอะไรพี่ผมยังโดดไม่รอดเลยนะ
โอ้กูแตกอีกแล้ว
นอกเกมได้พี่หยอกไหม
ยัดอยากรู้ไหมเอ้ยพันพันพัน
พันตายพี่พันตาย
พันแตก
แตกแตก
เก็บได้ปะ
ไปขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้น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 
ให้ปิดโล่ไว้ไว้เฮีย
ขอโทษ
อุ้ยไม่บอกกันเหรอ
รายการเต็มเลย
อาจีบีหน้าตึก RGB หน้าตึกพี่ RGB หน้าตึก
อ่าดิ
บีแตกแล้ว
ไปเดี๋ยวพอแตก
หัวหายป่ะ
ชั้นสามเหรอไหนอะ
เนี่ยเมื่อกี้
ไม่เห็นมีเลย โดดไปแล้ว
โอ้มันหายไปไหนแล้ววะ เฮ้ยตึกเล็กมันยิงกันมันไล่กัน
เออว่ะมันจะยิงเราปะวะ
เฮ้ย RGB
เดี๋ยวหลังวะ
โอ้โห
เอาดิดิกูไม่ได้แตก
แตกแตกแตก RGB แตก
เอาต่อต่อ
จับมือฉันว่า
เขาถามว่านายมาใหม่เหรออะไรนะพี่ อะไรนะครับอะไรเลยพี่ให้ผมเถอะ อ๋อปืนสามพันเขาจะแลกกับ ยู อาร์ เหรอพี่
แตกแตกแตก
โฟโฟอีกตัวนึง แตก
แตก
โอ้ยตัวนึงแค่ เอ วี พี เห็นไหม
ไม่แตก
กูจะตาย
ข้างหลัง
หลังเราเตียวเตียวเตียว
แตก
แตกระเบิดลูกกะลี
แตกพี่ผมจะแตก
พี่เลยทุกเม็ดเลยพี่เลยทุกเม็ดเลยดักก้อนบอล
จะแตก
โฟซอยคอย อาร์ ซี บี สแต็ก
แตก
เกือบตายอ่ะไอ้แตกคลิปแล้วนะ
ลูกลีลูกลี
ไป
ไอพี่พี่พัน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 
ไหนอะ
เฮ้ย
นี่
ไอ้
แตก
แตก สวย
ได้พก
แตกแล้วลงแล้วลงแล้วจะแตก
แตก
แตก
สวย หลัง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 เซล
พกพกข้างหลัง
กูจะตายเฮียกูจะแตกกูจะแตกกูจะแตกกูแตก
พกแตก
กูแตก เอาเลย
กูโดดไม่เคยขึ้นเลยวะ
เอ้ยเอ้ยผ่านผ่านผ่าน
ไม่อดแล้วกูโดด
แตก
หนึ่งไปดิ
แตกพกเฮ้ยเก้าห้าพกไหนเอ้า
ห้าคนเฮียอะไรกูไอ้แซมก็สองคนเลยสัตว์เทปโซนบิกิตี้มันเก้าไอ้เหี้ย บ้าไอ้เต้
แตก
แตก
เมามิดเหรอไอ้เหี้ย
เนี่ยมันเหลือเหลือเหลือสิบเอ็ดคนเนี่ย
อ้าวเมื่อกี้ห้าคน
เนี่ยเข้ามาในเซิร์ฟ
พกหน้าตึก
กูยิงไม่โดนเลย กูยิงอยู่เนี่ย
เพื่อน เพื่อน เพื่อนหน้าตึก
ผมอยู่ผมอยู่กู
แตก
ทุกเม็ดเลย
หน้าตึก
ผมอยู่
โนกลาง
กูตึกแตกโอ้โห
ยาตา
แทนนี่แทนนี่แตก
แทนี่แตกอะไรแตกวะนะ
มามามากูจัดต่อเลยกูจัดเติมต่อเลยไอ้เหี้ย ใครตาย
แทนนี่แตก
ขึ้นจังหวะพี่
ตาย
มันจะเคยวิ่ง
ไอ้พกพกขึ้นพกอยู่หน้า
รอรอรอ
รอรอก่อน
หนึ่ง
โดนใส่เลยป่ะโดนใส่เลย
ทีแล้วทีแล้ว
สวยเซฟสวยมากเซฟโอ้โห
เก็บเก็บอัดคลิปด้วย
เซฟฉลาดจัด
แต้มนอนจริงกูบอกเลยแพ้ทุกคนนะ
พี่พี่
ปืนไม่ตรงนี่หว่าไอ้เหี้ย
พี่
โอ้ ชั้นสาม
ไอพีทไหวแล้วน้อง
บอกไปมันเล่นโคดูนะมันเล่นโคดูนะบอกไปเล่น
จะแตกพี่
สวยแตกเก็บ
แวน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 
มาตัวนึงแวนขึ้นไปแล้วแวนขึ้นไปแตกแวนแตก
สวย
กูเล่นกูเล่น
ใช่ไหมพี่
แตก ชมพู
แตกเก็บ
แตก ใครเก็บไปวะไอ้เหี้ย
ไก่ไก่
หน้าผมเซลพี่ยัด
หน้าไอ้โอเค ลงมาแล้ว
ได้ฮะ
ไม่แตกวะ
แตก
แตกระเบิดก็ช้าก็ช้าอยู่แล้ว
เซลแตก
แตกไอ้เหี้ยกูได้
เก็บเก็บเก็บ
กูได้ ถอยมาดิ
เฮ้ยยัดทางบนยัดผมจะแตก
กูเนี่ยโดนรวบมาดิดิขึ้นไปเลย แตกหนึ่ง
ไม่ได้เล่นนานแล้วเล่นไม่เป็นแน่
มันไปไหนวะ
แตก
แตกแตกเม็ด
แตก
โอ้โหไม่
พกหน้าผมพี่ยัด
เอ้าผมคืออะไรอ่ะ
มาตีผม เออไม่ต้องละมันไม่ตายยิงอัดตัวไม่เข้าเลยสัตว์ แวน
อันนี้เองตัวสองตัว อันนี้เอาสวน
ไปช่วยช่วยไปช่วยไป
ไม่ต้องช่วยกูกูรอดแล้ว
แตกระเบิด
สวยเก็บ โอ้ยเร็วจังวะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยสามสี่ตัวเลย
แตก หัวหนึ่ง
เฮ้ยพวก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 เฮ้ยคุณแตกเหี้ย
พวกไหนเพื่อน
พวกแดงอะเห็นปะ
ฮัลโหลช่วยด้วย
แต่แต่แต่พวกแต่พวก
ช่วยด้วย
แตกจะพก จะพกไหม ชั้นชั้นหนึ่ง มาแล้วพี่เอาดิแตก
แตกหนึ่ง เก็บ
ยะ
แตก
นี่ว่ะแตก แตกไปอุ้ยอุ้ย โอ้โหไม่น่าเข้าเลย โอ้ย
เอ่อเจอกันชั้นห้า
ออกออกมาบึ้มเลย
เจอกันชั้นห้า
เลยออกมาบึ้มเลย
เจอแล้วเจอแล้วเจอกันละ
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
แตกหนึ่งแตก
เก็บเก็บ
แตกสองแตกสองเก็บเก็บเก็บไปเก็บไปพี่ยิงให้
ตายเหี้ยเออ
เก็บไปพี่ยิงให้
เก็บไป
แตกสาม
แตก
ช่วยเก็บช่วยเก็บพี่ยิงให้พี่ยิงให้แตกสี่
แตก อยู่ข้างบน โอ้ระวัง คำว่าระวังอ่ะกูตายแล้ว
แตก
แตก อีกตัวนึงอีกตัวนึง
พี่ระวังพี่ฮะ
ที่ห้องเลยพี่ฮัท
โดดมาก่อนโดดมาก่อนพี่วิ่งอยู่ชั้นสองมาพี่มาละ
เดี๋ยวพี่มาเลยชั้นสองไล่ใครอยู่อ่ะ
แตกก็สี่แตกก็สี่แตก
ห้อง
พวกทุกเม็ดเลย
ไหน
ไม่ตาย
มันยิงอยู่ ยิงอยู่
หนึ่งสองสาม
ไปยิง
แตกมันถึงยังวะ
อีกตัว
นึง แตก
แตก
เก็บ
อุ้ย ไม่ปรับนะบอกก่อน
นายเข้าโซน
เข้า
โซนก่อนพี่เข้าโซนก่อน เข้าโซนก่อน
อ่าเข้าโซนเข้าโซน
มาเต็มเลย
แตก
แตกหัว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 เทวเทวเทว
โอ้ข้างหลัง
เข้าโซนเข้าโซนเฮ้ย เฮ้ย
ปิดห้องเหรอสวยมาก
โอ้จะแตกโอ้โหเกือบจะแตกลงลง
แตกทุกเม็ด
เฮ้ยแตก
เชื่อมตัวหนึ่ง
ประมาณ
นั่นไหนเห็นปะเห็นปะ
เอ็ดยา
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ไปต้องไล่ไปต้องไล่ไปต้องไล่
โอเค
กูเต็มเลย
รอรอรอ
ขึ้นมาพี่เต้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
สองสอง
เห็นปะตึกเชื่อมเห็นปะยิงสองสาม
โอ้โหกลัว
เต้นเต้นเต้น
โอ้เดี๋ยวแตก
เอาตัวเอาตัวเก็บตัวเต้นหลังเข้าเต้เอาสวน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 
อะไรอ่ะ
ไหน
โอ้โห
นู่นเข้ามึงนู่นไอ้เหี้ยไม่ใช่เข้ากู
เอาใครอ่ะ
ตีเป็นล้านอ่ะ
พี่อยู่ชั้นสองพี่อยู่ชั้นสองเต้นหนึ่งเต้นหนึ่ง
ไอ้นึง
เต้เก็บเต้
ช่วยกูด้วย
เต้สองเต้สอง
เออกูแตกเซ็ตกูไม่มีแล้ว
ที่มีมันใส่ด้วยนะมันพี่นัดละยี่สิบเอง
ได้ต้นขึ้น
ตัวละครถึกมันวีแปดเลยนะ
โอ้ย
RGB ฮัท
เต้หนึ่ง
RGB ทุกทุกดอกเลย RGB ตรงผมทุกดอกเลย โอ้โหยังถึก
ไม่ไล่ยังโหด
โอ้ยังไม่โดนไอ้เหี้ย
ปืนตรงไงอ่ะ
ตัดคลิปแล้วนะตัดคลิปนะ
หัว
ควาย
เอาเงินดีกว่า ย้ายไปนะกลาง
มาดิ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดดเนี่ย พี่พกไล่ผมอ่ะ
เสร็จแล้ว
อ่าช่วยช่วย
พร้อมแล้ว
เต้นเต้นเต้น
ผมลุกลีแล้ว
หลังพี่ฮัท แวน
แตก
แตกเก็บเก็บเก็บแวนเก็บ
ได้ตัวได้มาเอามา
นะผม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวหลัง
สามร้อย
เดี๋ยวหลัง
สามร้อยหัวหนึ่งหัวสอง
เจ็บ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 มากเจ็บแตก
แตกแน่
หนึ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มองไม่เห็น
มาดิมาดิเอายัง
หนึ่งสองสามแตก ไอ้โง่
แรงแรง
มาแล้วพี่มาแล้วพี่
ดูชมพูพี่ฮะ
เฮ้ยชมพู
ชมพู
แตก
แตก
มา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 